ดีครับ คลิปนี้ A2P TV by Coach อมรจะขอนำเสนอ เกี่ยวกับกระดานเทรด Crypto ต่างประเทศนะครับ เราจะไปค้นคว้าหาได้ที่ไหน ก็ไปเข้า Google นะครับ เข้า Google นะครับ เข้า Google แล้ว <coughs> นะครับ เข้า Google แล้วก็คีย์นะครับ กระดานเทรดนะหรือว่าตัวกลางการแลกเปลี่ยน มี Coin Market Cap เป็นหลัก ตัวกลางการแลกเปลี่ยนนะครับ ของ Spot Crypto Currency นะครับ เริ่มต้นเลยครับเนี่ยลำดับหนึ่งของโลก ระดับหนึ่งของโลกคือ Binance นะครับ Binance เห็นไหมครับลำดับที่หนึ่งคะแนน 9.9 โอ้โหนะครับลำดับหนึ่ง Binance ลำดับสอง Coinbase Exchange นะครับลำดับสาม Kraken นะลำดับสี่ KuCoin นะครับที่เราได้ยินกัน KuCoin อยู่ระดับสี่ Bybit นะครับ Bybit ระดับห้า OKX ระดับหกเห็นไหม Bitstamp ระดับเจ็ดไปดูระดับแปดนะครับ ระดับแปดระดับแปด Benefit นะ Bitfinex โอเค ระดับแปดชื่อ Bitfinex นะครับ ระดับ9 HTX ระดับ10นี่ Gate.io นะที่เราจะไปอยู่กัน Gate.io ระดับ10 11 Bithumb 12 Bitget เนี่ยที่เราใช้กันอยู่ใช่ไหมเนี่ยที่เราใช้กันมาแล้ว Bitget ลำดับที่12ไม่เบาเหมือนกันนะ ระดับที่13ก็ Gemini ระดับ14 14 Up 7 Up เปล่า Upbit นะ14เอาดูต่อ นะครับดูต่อ14 Upbit 15 Bitflyer 16นี่ L Bank ใช่ไหม L Bank ของเราอยู่ ระดับ16แล้วณวันนี้วันที่21เดือนตุลาคม 2566 L Bank อยู่ระดับที่16 17 Crypto.com Exchange 18 Coincheck 19 Bittr 20 P2B 21เนี่ยเห็นไหม ที่เรารู้จัก เหรียญเฮมีเข้ามาอยู่ที่นี่ นะ MEXC MEXC 21 22 xt.com นี่เราใช้กันอยู่ นะเราก็ใช้กันไปเรื่อยนะ M MEXC ก็ใช้ ต่อไปก็จะมี MSEC นะ สีชมพูนะครับ มีตัวย่อตัว M ตัว C ตัว E ตัว X นะ สีชมพูเดี๋ยวจะมาเข้ามาสู่ นะกระดานระดับโลก เร็วๆนี้นะแต่วันนี้ให้ดูสีน้ำเงิน MEXC 22 xt.com เห็นไหมเราใช้ระดับโลกเนี่ย นะใช้กันอยู่ ใช้หมดเลยเนี่ย Bitmart โอเค Hotcoin Global Probit เนี่ยที่ใช้ นะใช้ไปแล้ว Probit ก็ใช้ได้นะ25 26 Poloniex นะ27 Pionex 28นะยังไม่ได้ใช้นี่29 Digifinex โอเค <laughs> นะก็ได้สัมผัส เอาดูตัวต่อไป โรบ ทูบิต20 31นะ32 ดิฟคอย33คอย34 34อะไรครับ แท็บบิต35คอยบิต36คอยวัน37 38 Ascendix 39 Binance TR 40 Big โอเคนะไป นะ สรุปแล้วเราก็อยู่ช่วงต้นๆนะครับช่วงต้นๆนะในระดับ1 ถึง 30นะ โอเคนี่นะโอเค อ๋อ Bitkub Bitkub <laughs> อยู่ระดับ57ของโลกไม่เบาเหมือนกัน Bitkub 57ของโลก Coinstore นี่ที่ใช้อยู่ ที่เราใช้อยู่58นะ ระดับ58นะของเราก็จะมา ระดับ100ขึ้นหรือเปล่า หรือว่าจะต่ำ100หรือว่าจะต่ำ50หรือจะต่ำ30ก็ ต้องเร่งมือ นะครับอ่ะดู Coinstore มี Complex นะโอ้ดูไว้ดูไว้ดูไว้นี่ ดูรู้จักตัวไหนบ้างเนี่ยมีนะ ดูไว้ดูไว้นะ Index นะ ดู เด็กเทรด72 รู้จักตัวไหนมั่งดูครับ Max Exchange Photo Pro คอย โอเคนะ มาเป็นตับ85แล้วครับ85แล้วไปดูสักร้อยที่เป็นไงมั่ง อ๋อนี่นี่ เซก IO เนี่ยตระกูล IO นะตระกูล IO นี่ตระกูล IO FMFWIO BTC มา Bullish นี่ดู มา ไกลเท่าไหร่เนี่ย100กว่านะ ดูไหวไหมไม่ไหว ไปเพียบ โหลดถ้าไม่ทัน ก็ถือเป็นการสรุปรวบรวม นะดูในสิ่งสำคัญดูท้ายๆเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยนะ โอเคตรงนี้224โคมิน นะมีอีกตั้งเท่าไหร่ following ถึง224 out of 224อ่านเพิ่มเติม มีไหม เลือกการแลกเปลี่ยน Crypto เคอเรนซีที่ดีที่สุดสำหรับเป้าหมายของคุณ การแลกเปลี่ยน Crypto เคอเรนซี คืออะไรอ่านดูได้นะครับ นะ คือตัวกลางการแลกเปลี่ยน Crypto เคอเรนซี เป็นแพลตฟอร์มที่อนุญาตให้ผู้ ค้าสามารถซื้อและขาย Crypto ได้ นะนี่มีรายละเอียดเยอะแยะ นะครับก็ขอ ให้พวกเราได้มาศึกษาและเปิดดูนะครับ Coin Market Cap นะ โอเคก็ขอสิ้นสุดนะครับสิ้นสุดพอดีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ